สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motto Motto ค่ะ วันนี้เรามาในโหมดศิลปิน เพราะว่าจะมารีวิวเซตสี Sennelier ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ ออกตัวก่อนว่าไม่ใช่คนวาดรูปเก่ง หรือว่ามีความรู้ด้านศิลปะมากมาย ที่ทำก็เพราะว่าชอบเท่านั้นเอง เซตนี้ซื้อมาเพราะว่าได้ยินชื่อเสียงของเขามานานแล้ว โดยแบรนด์ Sennelier เป็นแบรนด์เก่าแก่ของฝรั่งเศสนะคะ สีน้ำของแบรนด์นี้มีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสม ไม่ใช่แค่กันเสียเท่านั้น เขาบอกว่ามันทำให้สีสดใสขึ้น ระบายง่าย แล้วก็ re-wet ได้ง่ายด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นจริงตามที่เขาบอกหรือเปล่านะคะ แกะกล่องกันเลยนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ากล่องอื่นจะเป็นเหมือนกันไหม แต่กล่องนี้ดูเหมือนจะเคลือบสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะด่างๆเป็นบางที่ กล่องก็จะเป็นลักษณะเป็นกล่อง ยี่สิบสี่ half pan ปกติ แล้วก็จะมีชื่อแบรนด์ของเขาติดมาด้วยนะคะ พอเปิดมาก็จะมีชาร์ตสีมาให้ด้วย โดยปกติแล้วปุ๊กจะ swatch สีเองด้วย อันนี้เดี๋ยวก็คงต้องเอาออกคงไม่ได้ใช้ ลักษณะของสีใน pan คือบางยี่ห้อเนี่ยจะเป็นการหยอดสีนะคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้เขาจะทำเป็นแท่งยาวๆ แล้วก็ตัดให้ได้ขนาดเท่ากับตัว pan แล้วก็ใส่ลงไป อย่างอันนี้ก็จะเห็นว่ามันตัดเบี้ยวๆหน่อยนึง สีรุ่นที่ปุ๊กซื้อจะเป็นรุ่น สิบสองบวกหก นะคะ เป็นสีแบบ half pan มีสีหลัก สิบสอง สี แล้วก็มีสีแถมอีก หก สี เดี๋ยวสีจะ list ไว้ให้ดูข้างล่างเนาะ จะได้เห็นชัดๆ เซตนี้ก็จะมีสีหลักๆ เป็นพวกสีแดง เหลือง น้ำเงิน ซึ่งเราสามารถนำสีหลักเหล่านี้ไปผสมเป็นสีอื่นๆได้
เซตนี้มีสีดำให้นะคะ แต่ว่าจะไม่มีสีขาว เอาเข้าจริงแล้วสีขาวสำหรับพวกสีน้ำ บางคนเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นมาก เพราะว่าสีขาวเราก็จะได้จากการเว้นให้เห็นสีของกระดาษ แต่โทนของสีชุดนี้ก็จะออกแนวแบบเป็นสีชัดๆหมดเลยค่ะ สีจัดๆ จะไม่มีสีแนวพวกพาสเทลอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าใครชอบสีแนวพาสเทลก็อาจจะซื้อสีขาวมาแล้วเอาไว้ผสมกับสีที่มีอยู่ก็ได้
โดยส่วนตัวปุ๊กคิดว่าข้อดีของเซตของแถมก็คือ เราจะได้สีที่ต่างออกไปด้วย อย่างเหลืองโทน warm ที่ทำให้เราสามารถผสมสีได้หลากหลายมากขึ้น วันนี้ที่จะลองทำให้ดูก็จะมีสองอย่างนะคะ คือจะระบายสีรูปนี้ แล้วก็อีกอย่างก็คือจะทำสวอชสี จะได้เห็นสีชัดๆเนาะ คือปุ๊กก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
อย่างแรกขอเอาแผ่นนี้ออกก่อนนะคะ โดยแผ่นนี้ก็จะมีข้อมูลสี ซีรีส์ของสี แล้วก็ความทนทานต่อแสงอยู่ด้วยนะคะ ที่ขาดไปก็จะไม่มีข้อมูลของ pigment นะคะ ว่าสีตัวนี้ใช้ pigment อะไรบ้าง งั้นเริ่มต้นก็เขียนชื่อก่อนเนาะ คือปุ๊กชอบทำ swatch card นะคะ เพราะว่ามันก็จะเก็บข้อมูลได้ค่อนข้างเยอะ เอาละเสร็จละ เดี๋ยวจะเริ่ม swatch สีแล้วนะคะ มาดูกันว่าสีจะสวยแค่ไหน เริ่มจากสีอ่อนๆก่อนเนาะ เวลาที่จะใช้สีแบบเป็น half pan เราก็จะหยดน้ำลงไปก่อนนะคะ สีแรกที่ลองเป็นสี Lemon Yellow นะคะ สีละลายออกมาง่ายดีค่ะ ดูสิ ใส่ไว้ในนี้นะ สีสดมากอ่ะ สวย ลองให้มันอ่อนๆลงหน่อยนึงเนาะ ระบายง่ายดีค่ะ เออ สวยสวย สวยไหม สีสดดีเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะทำให้ครบทุกสีนะคะ ก่อนแล้วมาดูกันอีกทีเนาะ เพราะไม่งั้นมันจะยาวมากวิดีโอ
อะไรก็ได้ที่อยากทำ
ปุ๊กทำ swatch card ครบทุกสีแล้วค่ะ ก็สีที่มีก็จะเป็นประมาณนี้ คือจะเห็นว่าสีเซตนี้จะออกมาแนวสีสดใสสดใสเนาะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นเซตสีที่เป็นสีมาตรฐานนะคะ สิบสอง สี ในขณะที่ด้านล่างจะเป็นสีที่แถมมาอีก หก สี
อันนี้คือรูปที่ว่าจะวาดนะคะ เป็นรูปนก คือปุ๊กเคยวาดก่อนหน้านี้แล้ว แต่อันนี้จะเป็นการวาดโดยใช้เซตสีที่ตัวเองมีอยู่ คือเป็นเซตที่ใส่สีที่ตัวเองชอบไว้ แล้วก็รวมๆไว้หลายๆสี วันนี้เราอยากลองโดยใช้เซตสีที่เราซื้อมาใหม่เซตเดียว จะได้ดูว่าเซตสีนี้จะวาดภาพออกมาได้สีแบบไหน เพราะว่าแต่ละเซตสีตัวโทนที่ให้มามันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เริ่มแรกก็จะใช้สีเหลืองเลมอนก่อนนะคราวนี้ก็จะเป็นสีสุดท้ายที่เราจะใช้แล้วนะคะ คือปุ๊กอยากให้มันหม่นลงนิดนึง อาจจะผสมน้ำตาลลงไปนิดนึง คืออยากให้มันออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาล แต่น่าจะได้โทนที่ต้องการแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้าง สวยไหม คือสีมันก็จะออกมาต่างกันนะคะ แต่ก็โอเคนะ สวยทั้งคู่ เอาละค่ะ สรุปการใช้สี Sennelier รอบนี้ สีสวยสด ระบายง่าย แล้วก็สีส่วนใหญ่ก็จะเป็น Single Pigment คือโดยส่วนตัวปุ๊กรู้สึกว่าสีเซตเนี้ย มันก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด ปุ๊กยังไม่ค่อยถูกใจสีเขียวในเซตนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเพราะว่าเซตมันอยู่ในกล่องเหล็กแบบนี้ค่ะ คือกล่องอันเนี้ยมันเป็นกล่องยี่สิบสี่สีก็จริง แต่เราสามารถใส่สีได้สูงสุดประมาณ ยี่สิบหก สีคือแถบละ สิบสาม ดังนั้นเราก็สามารถจะเลือกสีที่เราชอบมาใส่ได้เพิ่มอีก ขอจบการรีวิวสีเซตนี้ไว้แค่นี้นะคะ ไว้ถ้ามีของใหม่ๆ หรือว่าอยากจะชวนวาดรูปกันใหม่ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันในหมวดศิลปินกันอีกรอบค่ะ แค่นี้นะ บ๊ายบาย